หนุ่มใหญ่วูบขับสิบล้อตกข้างทางเจ็บค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พันตำรวจโทหญิงเบญจมาศเทียนทอง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกุยบุรี รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถสิบล้อตกข้างทาง มีผู้ได้รับบาดเจ็บบนถนนเพชรเกษมฝั่งล่องใต้ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกสองร้อย บ้านหนองหมูหมู่เจ็ด ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยตำรวจทางหลวงกุยบุรี กู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรี และกู้ภัยตำรวจทางหลวงจุดกุยบุรีร่วมตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาว ทะเบียน เจ็ดสองศูนย์ศูนย์สี่สอง สงขลา ตกอยู่ไหลทางสภาพพลิกตะแคงทางด้านซ้าย ท้ายรถโผล่มาบนถนน ที่ด้านหน้ารถกระจกบานหน้าแตก คนขับกระเด็นออกมานอกรถ ตรวจสอบพบว่าได้รับบาดเจ็บที่ใบหูข้างซ้าย ถูกของมีคมบาดจนเกือบขาด เสียเลือดเป็นจำนวนมาก ข้อมือข้างขวากระดูกหักผิดรูป ทราบชื่อต่อมาคือนายธีรภาพมุสิกชัยอายุ สี่สิบห้า ปี ชาวตำบลบางพลุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และเนื่องจากนายธีรภาพเสียเลือดมาก เริ่มมีอาการเพ้อและตาลอย จึงได้ประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลกุยบุรี ให้ออกร่วมช่วยเหลือคนเจ็บและนำส่งโรงพยาบาลกุยบุรี จากการตรวจสอบในสถานที่เกิดเหตุพบว่าห่างออกไปด้านหลังประมาณ หนึ่งร้อย เมตรในร่องกลางถนน พบว่ามีต้นไม้ถูกเฉี่ยวชนจนเอ็นและกิ่งบางส่วนหักลงมาจำนวนหลายต้น ก่อนจะมีรอยหักหลบมาทางด้านซ้าย และพลิกตะแคงถลายไปกับพื้น จนนายธีรภาพโชเฟอร์สิบล้อได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนสาเหตุในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่านายธีรภาพน่าจะวูบหลับจนเสียหลักลงไปเฉี่ยวกับต้นไม้ในร่องกลาง และตำใจหักหลบอย่างแรงมาทางซ้ายจนรถพลิกคว่ำดังกล่าว แต่ทั้งนี้ก็จะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป